สบายดี พี่น้องเอ๋ยเห็นบ่มักเผ็ด น่าแซ่บบ่เนี่ยแดงจึงครึ่งเผ็ดเสี่ยวมาให้เด้อนี่เด้อ เสี่ยวติ้งเอามาให้อันนั้นมักเผ็ดมันเผ็ดแท้เผ็ดว่า บ่ได้ซื้อดอกมักเผ็ดนะมีแต่เสี่ยวมาให้กินตลอด หากบ่มีหยังตอบแทนเขา ให้โชคให้มานร่ำรวยเงินทองเด้อเสี่ยวเด้อ เงินไหลนองทองไหลเข้าเด้ออันเสี่ยว สบายดี พี่น้องเอ๋ยเห็นบ่มักเผ็ด น่าแซ่บบ่เนี่ยแดงจึงครึ่งเผ็ดเสี่ยวมาให้เด้อนี่เด้อ เสี่ยวติ้งเอามาให้อันนั้นมักเผ็ดมันเผ็ดแท้เผ็ดว่า บ่ได้ซื้อดอกมักเผ็ดนะมีแต่เสี่ยวมาให้กินตลอด หากบ่มีหยังตอบแทนเขา ให้โชคให้มานร่ำรวยเงินทองเด้อเสี่ยวเด้อ เงินไหลนองทองไหลเข้าเด้ออันเสี่ยว
เฮ็ดจั่งใด